สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ จากสเตอร์ซิ่งจากเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ บีกับแฟนก็กำลังจะพากันออกไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะเอ่อออกไปในป่านะคะ จะพากันไปเดินเล่นแล้วก็จะเลยไปดูเห็ดด้วยนะคะเผื่อมีนะคะ แต่ว่าไปเดินเล่นนั่นแหละเพื่อนๆไปะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะเพื่อนๆ แล้วก็จะร่วงนะคะ ตอนนี้บีกำลังจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะในป่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ แฟนบีอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาจะไม่อยู่บ้านเฉยๆนะคะ เขาจะต้องออกนะคะ ออกนอกบ้าน <laughs> รับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ค่อยเข้ามาบ้านนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่บ้านก็จะไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะต้องออกนะคะ ออกนอกบ้าน ถ้าเป็นวันปกติธรรมดาพวกเราก็จะพากันออกไปทำงานค่ะ แต่เพื่อนๆ <laughs> เข้าป่าเข้าป่า ดูซิเผื่อจะมีเห็ดนะคะ ที่บ้านเราป่าแห้งแล้งขับรถมาประมาณห้ากิโลนะคะ <laughs> มาแวะดูเฉยๆนี่แหละค่ะ โอ้โห พอเข้ามาก็เย็นๆเลย มาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาหาดูเห็ดด้วย โอ้โห ตรงนี้ชื้นดีจัง ฝนทำท่าเหมือนจะตกเลยค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหม ลมแรงมากๆเลย เดี๋ยวจะพากันเดินดูแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเจอก็โอเค แต่ถ้าไม่เจอเราก็จะลงเนาะ เพราะว่าลมแรงค่ะ ลมแรงอันตรายมาก โทนี่ไหน <laughs> แฟนบีเดินเข้าไปข้างในละ มืดหน่อยนะเพื่อนๆ <gasps> อืม ปีนี้นะคะ ที่บ้านเรา เห็ดน้อยมาก โทนี่ โทนี่
Nicht so laut schreien,
อาโซ
darf man nicht.
อ่าฮะเอาอีกอัง โทนี่เวก
Ja, aber trotzdem schreien leise. Man hat diese Komm.
ปะไม่มีหรอก
Daher.
ฮะ
Und hast du schon was gesehen?
เนาะ
Gar nichts, überhaupt nichts, nicht mal Glück.
อืม แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ นี่นะ ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะเพื่อนๆ ไม่มีเห็ดเลย ปีนี้นะคะ Wahnsinn Schade เห็ดร่มก็ไม่เจอนะคะ เห็ดอ่าเห็ดผึ้งยิ่งไม่มีเลย โทนี่ โทนี่ ชาร์จไปแล้ว โทนี่
Was?
โทนี่ โทนี่
Da komm her. Toni. Wo ist er? Toni.
โทนี่ ไปจากเพื่อนๆเดินทางกลับแล้ว โทนี่ดื้อด้วยนะ วิ่งนะคะ แล้วก็ในป่าเขาห้ามเสียงดัง <laughs> ไม่มีเห็ดด้วยค่ะ ดูสิ ทางเดินยังกับอะไรเลย ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วโทนี่ ซูฟูสลมก็แรงนะคะ แล้วก็มีแต่ใบไม้เต็มเลย เสียดายจัง จะไปไหนกันต่อ <laughs> เดี๋ยวหาที่ไปก่อนกิฟซิก
Hm, geil.
วอลุ่ม
Na, kost mal.
อืมสบเปรี้ยวมาก
Sind keine Heidelbeeren.
อืม
Sondern aber
นึกว่ามันคือไฮเดนแบร์แต่มันไม่ใช่นะคะ มันเฟื่อนแล้วก็เปรี้ยว <laughs> อืม <laughs> เต็มเลย อืม
Ich weiß nicht, was das ist, aber
นะ it's bitter und fad มันเป็นแบบฝาดฝาดจ้ะ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ด้วยนะ อืมแฟนบี ปะ เราไม่เจอเห็ดนะคะ นี่นะ บีพามาเดินเล่นแล้วนะคะ ไม่มีเห็ดเลย คนนะคะใส่รองเท้ามาสำหรับเดินป่าโดยเฉพาะ แต่สรุปแล้ว <laughs> ไม่มีนะคะ ไม่มี
Ja, gibt es alles.
อือฮึ ไม่มี เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นในภาพสวยขนาดนี้นะคะ เอ่อ จริงๆเลยนะ ถ้าเป็นภาพจริงอะสวยมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ <laughs> เจอทางแยก เจอทางแยกค่ะ ไปไม่ถูก เลยเดี๋ยวต้องดูว่าทางนี้ ใช่ไหม
Ja, das ist noch nicht.
Also ja, richtig, glaube ich. fünfzehn Minuten. Hä?
Nein.
Sieben Kilometer.
Nein, da ist die Straße außen.
Na, muss vier Straße auch nicht. Also, vielleicht. Mhm. Ah, oh, zurück da dann. <laughs> เป็นการมาครั้งแรกไงเพื่อนๆ มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะหลงอะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง พากันขับรถเล่นจ้ะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวจะพาชมวิวสวยๆเนาะ เพื่อนๆคะ ที่ยุโรปนะ เขาก็จะมีประเพณีว่าเวลาที่มีเด็กเกิดใหม่นะคะ เขาก็จะเอามาติดป้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนข้อความว่าแบบมีความสุขที่แบบ เอ่อ ได้คลอดลูกนะคะ ก็จะมีนกนะคะ คาบ คาบเด็กนะคะมานะเพื่อนๆ บีก็ถามแฟนว่าเขาขายไข่หรือเปล่านะ แฟนก็นั่งหัวเราะนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นการเหมือนกับอวยพรนะคะว่าบ้านนี้มีเด็กเกิดค่ะ
Und wenn jemand ein Baby will, muss er Zucker auf das Fenster legen.
อ่าฮะ
Dann kommt der Storch, holt den Zucker und dann bringt er später ein Baby dafür.
Ach so, äh, noch einmal bitte. Wenn
Wenn jemand sich ein Baby wünscht, ja,
อ่าฮะ
oder schon lange probiert, dann muss man auf das Fenster Zuckerwürfel legen.
Ach so, okay.
Ah, und dann kommt der Storch, sieht den Zucker, aha, und nimmt vielleicht ein Baby mit.
อ่าฮะ โอเค ก็คือว่าเขาจะมีประเพณีแบบว่าติดป้ายแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็คนที่เขาอยากมีลูกเขาก็จะเอาลูกอมนะคะ ไปวางไว้ที่หน้าต่างนะ พอไปวางไว้ที่หน้าต่าง พอมีคนเห็นอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมาหยิบลูกอมไปนะ เหมือนกับว่า เออ เอาลูกอมไปแล้วก็เขาก็จะได้แบบมีลูกนะคะ แล้วก็จะมีอีกนะ อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ อุ้ย <laughs>
Was? Ja, ist schon spät, Schatzi. Schon fast ein Uhr.
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ชัสซี่ is um when Geburtstag นะ eine Woche vorher oder was
Was?
Mark feier von for for house อ่ะ
Ja, ja, das ist auch aber Tradition am Land mehr,
อือฮึ
der Stadt nicht.
ก็ ก็จะมีเริ่มต้นแบบเวลาที่เขาจะมีงานวันเกิดนะคะ บางคนก็ แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาทำคล้ายๆกับป้ายแบบนี้นะคะ ที่หน้าบ้าน ส่วนบางคนก็อาจจะเป็นป้าย บางคนก็อาจจะทำเป็นแบบว่า เอ่อ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ create มาก็เอามาติดที่หน้าบ้านนะคะ บางคนก็ทำเป็นป้ายนะคะ เป็นป้ายแบบ Happy Birthday แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็ทำเป็นหุ่นนะคะ เอาหุ่นมาทำนะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผ่านไปนะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูค่ะ
So viel Holz. Wir kaufen auch Holz, müssen wir schauen, wie groß das ist.
อือฮะ ชอบมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านที่เขาขายไม้ค่ะ แฟนบีก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
Schönes Holz.
อือฮึ
Nicht zu groß wie bin.
อ่าฮะ แล้วก็เขาก็จะมีหญ้าด้วยนะคะ อันนั้นเป็นอาหารสัตว์ ตรงนี้จะเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ ที่เลี้ยงสัตว์นะคะ เห็นไหม เขาจะมีหญ้านะคะ ไอ้ลูกกลมๆนี่คือหญ้านะคะ เขาก็จะห่อไว้ให้สัตว์นะคะ กินช่วงหน้าหนาวจากเพื่อนๆ ฝนก็ตกแล้วนะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ
Und es beginnt gerade zu regnen.
อือฮึ กับสเตอร์ซิ่งนะจ้า เพื่อนๆคะ เรามาถึงบ้านแล้วนะ บีก็เลยแวะลงไปดูสวนผักค่ะ ดูแฟนบีเก็บฟักทองมานะคะ สามลูกใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ลูกใหญ่หลายกิโล บีก็เลยไปดูนะคะ ได้แตงมา แล้วก็ได้มะเขือมาด้วยนะคะ <laughs> ลูกใหญ่มาก
Schön.
อะโซ โอ้โอ้ไทยเคอร์บิด <laughs> แฟนบีเอาไปล้างนะคะ โทนี่ โทนี่นิกบานลูก <laughs> อย่าไปคาบ วันนี้ลมแรงมากๆนะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะก็ <laughs> พากันออกนอกบ้านนะคะ จะได้แบบว่า ได้วิ่งได้เดินนะคะ ได้ออกกำลังกายสักหน่อย จะได้กระปี้กระเป๋าค่ะเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวบีจะขึ้นไปทำกับข้าวแล้วค่ะ <laughs> โทนี่ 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 เป็นไง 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 วิ่งเอาลบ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 เอาไปจ้า เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะเป็นผักที่บีเก็บมานะคะ เมื่อกี้นี้นะ มีแตงกับมะเขือแล้วก็มีฟักทองนะคะ สามลูก แฟนบีก็เอาไปล้างแล้วก็เอาเขาไปตากแดดให้มันแห้งนะคะ ไม่ใช่ตากแดดหรอกเพื่อนๆ เอาไปผึ่งนะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.